โอเคนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Bounty Rush แล้วก็อยู่กับ นัสมาสยิสอย่างเช่นเคย วันนี้นะครับ นี่มาดูกันตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้กันอ้าวไอ้เชี่ยเข้าผิด ไอ้สัตว์เลยกูเลยเข้าตรงนี้นะครับมาดูนี่ นี่นะครับ แคมเปญกองทัพปฏิวัติชุดที่หนึ่งนะ แฮกมานะครับนะ เป็นแฮกนะครับ อาจารย์ที่สอนคาราเต้มนุษย์เงือกให้กับเหล่าหน้าใหม่ในกองทัพปฏิวัติเนาะ เออ ผมว่า มันเป็นเนี่ย มันเป็นแคมเปญกองทัพปฏิวัติชุดที่หนึ่งนะครับเนี่ย กองทัพปฏิวัติชุดที่หนึ่งนะ เออ ผมคิดว่านะ ผมขออนุญาตอนุญาตคาดเดานะครับ ย้ำนะครับว่าคาดเดาอาจจะมีการเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่านะครับ มันยังเหลือแบบว่าตัวละคร เอ่อ ตัวละครกองทัพปฏิวัตินะครับ ที่ยังไม่ได้เข้ามานะ อีกหลายตัวเลยนะครับ เช่นสี่ตัวหลักๆนะ สี่แม่ทัพอ่ะ สี่แม่ทัพก็จะมี ไอตัวทางทิศเหนือเนี่ยก็จะเป็น คาราสุนะครับ คารุคาราสึนะครับ ไอตัวอีกาแม่งแบบโคตรเท่อะไอตัวเนี้ยเท่จริง ถ้าแม่งมาคนอาจจะสุ่มกันเยอะนะ คาราสึ แล้วก็มี ทิศใต้นะครับลินเบิร์ด ไอตัวที่มันเหมือนนกกระรอก หรือว่า กระรอกหรืออะไรเนี่ย กระต่ายหรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะแม่งแล้วมันก็มีแบบมันบินได้อะ ไอตัวนั้น ทิศใต้นะครับ แล้วก็มี ทิศตะวันออกเบโลเบตตี้ ตัวผู้หญิงแบบ แจ่มๆหนึ่งตัวครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวใหญ่ๆอะ ไอชื่อว่ามอรี่นะครับ มันเป็นทางทิศตะวัน ตะวันตกนะครับ มันจะตัวใหญ่ๆหน่อย น่าจะเป็นเผ่าคนยักษ์หรือเปล่าไอตัวนี้ แล้วที่มันแบบว่าขุดดินนะที่มันโผล่จากดินโคตรจะเฟี้ยวอีกตัวหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมาเป็น ตัวละครให้สุ่มใน ไอ้นี่นะ ในกองทัพชุดที่สองหรือเปล่า ชุดที่สองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อาจจะมาเป็นตัวละครหรืออาจจะมาเป็นเหรียญก็ได้ อาจจะมาเป็นเหรียญหรือเปล่า เพราะมันเป็นแคมเปญกองทัพปฏิวัติ แต่ผมว่าน่าจะมาเป็นตัวว่ะ แต่จะมาเป็นอะไรผมก็ยังไม่รู้นะ เพราะรีเจนก็เพิ่งมา แฮกก็มาเป็นสเต็ป ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นอะไร แต่ก็เป็นการคาดเดาเล่นๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณสี่ตัว หรือว่า พ่อของลูฟี่จะมานะ มังกี้ดีดากอนจะโผล่มาหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเปิดมาตั้งห้าปีแล้วมันยังไม่มาเลย มันอาจจะมาก็ได้นะ แต่ก็ไม่มาหรอกกูว่ามันยังไม่มาหรอก ไม่เล่นตัว ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเล่นตัว มันเป็นตัวระดับตำนานเนี่ย ไม่เล่นตัว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ผมเดาว่าจะเป็นสี่แม่ทัพนี้อาจจะมานะครับ อาจจะมานะ อาจจะมา แต่มาก็อย่าเพิ่งสุ่มเลยนะครับ เชื่อผมเก็บเพชร เก็บเพชรดีกว่าผมก็เก็บอยู่เนี่ยสองพันกว่าเพชรละ ขออนุญาตขิง เก็บได้สองพันกว่าเพชรแล้วรอ อี เอ็กซ์ ครับผม โอเค เจอกันตอนห้าปี